ปที่ได้นั่งสมาธิแล้วกำหนดท่องในการที่เรียกว่าท่องมนต์บูชา อย่างบูชาองค์พระศิวะ องค์พระพิฆเนศแล้วได้ท่องโอมนมาศิวะโอมนมาศิวะโอมนมาศิวะอย่างเงี้ย คือเรามีสมาธิเราเพ่งในการสรรเสริญบูชาองค์เทพเทวาที่ปกปักรักษาเราเนี่ย มันก็จะเป็นภาวะที่เรียกว่าความนิ่งสงบอ่ะ จะกำหนดอยู่ในการท่องมนต์ ท่องบทบูชา แต่ถ้าเกิดพอเรานั่งไปสักพักนึงอ่ะ มันก็จะกลายเป็นภาวะที่เรียกว่า การกำหนดนั้นหายไปใช่ไหมการกำหนดนั้นหายไป แล้วก็กลายเป็นว่า เราจะไปพิจารณาตรงไหน เราจะไปเพ่งตรงไหนดี เราจะไปเพ่งที่กำหนดลมหายใจ หรือตรงกลางหน้าผากหรือว่ากำหนดที่เรียกว่าจักระในตัวเราเอง ตรงเนี้ยมันมีความสับสนใช่ไหมว่าเราจะไปทางไหน ตรงนี้แม่จะบอกว่ามันเป็นภาวะที่เราต้องเรียนรู้ไง ภาวะจิตเราเนี่ยแหละ ที่จะต้อง เดินตาม เรียกว่า กำลังทรงของจิตเรา ที่ว่ามันจะสูงขึ้นมันจะพัฒนาขึ้นอย่างไร และเราก็จะเข้าไปสู่ภาวะที่กำหนด ที่ถูกต้องได้ ด้วยตัวเราเองไงมันคือการเรียนรู้ไงว่า พอเราได้เข้าใจแล้วเราท่องมนต์ขององค์เทพเทวาที่เราศรัทธาสำหรับคนที่บูชาเทพนะ อันนี้แม่จะพูดถึงว่าคนที่ศรัทธาบูชาเทพ แล้วก็ท่องมนต์องค์เทพ และเมื่อเราท่องไปแล้วรู้สึกว่า เหมือนจิตเรา กำลังหาที่พึ่งแล้ว มันเหมือน ต้องมีอะไรสักอย่างที่เราต้องไปมีจุด ที่เราจะต้อง ตั้งมั่นแล้วก็กำหนดอยู่ตรงนั้น ก็คือลมหายใจได้ ถูกต้อง เพ่งที่ลมหายใจเข้าออก หรือว่ากำหนดที่ ลิ้นปี่ เรียกว่า ยุบหนอพองหนอ ดูที่หน้าท้องหรือว่าอะไร มันแล้วแต่เรียกว่า จะบอกว่าภาวะไง ภาวะกาย ภาวะจิตเราที่มันจะ สมดุลกัน และมันจะไปพาให้เรานิ่ง แล้วก็ ก้าวไปสู่ภาวะที่ มี สติและมีปัญญาได้ ตรงนี้ก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเรา การฝึกนั่นแหละ มันจะทำให้เราเข้าใจด้วยตัวเราเอง ถ้าไม่ลงมือทำมันยากที่จะเข้าใจ ก็นี่ไง ก็เพราะว่าลูกปฏิบัติ พอลูกปฏิบัติ พอเราทำไป มันก็จะมีข้อสงสัย นี่แหละมันคือปัญญา ที่ทำให้เรา พาตัวเราก้าวไปสู่จุดเปลี่ยนของภาวะที่เกิดขึ้นในตัวเรา ที่เราจะก้าวสู่การเป็นผู้มีสติมีปัญญามากขึ้น เข้าใจยังนะ ประมาณนี้นะ ที่แม่จะอธิบาย เพราะว่าแม่ก็ไม่ใช่ ผู้มีธรรม หรือว่าผู้ปฏิบัติที่ชัดเจน แต่ว่าทำความเข้าใจให้เราได้รู้ว่าภาวะที่เกิดขึ้นกับเรานั้นน่ะ มันจะต้องเรียกว่า ดึงมาอย่างไร และไม่ให้มัน หลุดไปอย่างไร แต่ภาวะของบางคนที่พอนั่งไป แล้วนั่งไปแล้วเพ่งมากๆ ก็อาจจะเรียกว่าเจอหลุมดำ หรือว่ากับดักก็ได้ มันก็แล้วแต่ประสบการณ์ในการปฏิบัติของแต่ละคนไง ว่าจะเจออะไร บางทีบางคนเจออะไรที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ยั่วยุกิเลสก็ได้ ทำให้มีภาวะที่หลงจิตได้ เหมือนกันนะ อันนี้คือการเรียนรู้อะ คือเราต้องพาตัวเราลงมือทำ และเราก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง และมันจะเกิดทางปัญญา ในตัวรู้ว่ามันจะเกิดขึ้น คือข้อธรรมในการดำรงชีวิตในการปฏิบัติตนเนี่ย ถ้าไม่ลงมือทำ ถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่เข้าใจ มันไม่มีอะไรที่เรียกว่า เป็นสิ่งที่ แน่นอนไง ของคนนี้คนนี้คนนี้มันไม่ใช่ไง มันจะยึดว่า ข้อปฏิบัติแบบนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้ของคนคนนี้ไม่ใช่ไง มันไม่สามารถบอกได้เลยนะ มันต้องลงมือทำ แล้วก็ ทำอย่างสม่ำเสมอเสถียร แล้วเราก็จะเรียนรู้ ว่ามันใช่ไหม เหมือนการทดสอบ เหมือนการ ลองทำ ลงมือทำนั่นแหละ แล้วมันก็จะเห็นผลได้ นะ สาธุนะ